สิไปเบิ่งหยัง
จะไปเบิ่งอันนี้ไปเบิ่งงัวลงน้ำค่ะทุกคน
งัวลงน้ำควายลงน้ำเนาะเอาค่อยๆเด้ออ่ะไป ถ้าต้องขึ้นสะพานแม่นบ่
ถ้าค่อยๆไป เนาะ
ถ้าต้องขึ้นสะพานเนาะ
แต่ถ้าเราขึ้นสะพานทุกคน
ค่อยๆไปค่อยๆไป อันนี้เป็นสะพานหยังนี่สะพานข้ามทางรถไฟ
ควายควายนู่นนู่นควายลงแล้ว นะควายควายควายนี่ทุกคน
สะพานข้ามทางรถไฟ
นี่ค่ะทุกคน
อ้าวพูนไปเบิ่งงัวเห็นบ่อันทายซุ่มของงัวนั่นไหมเห็นบ่เอ้ยนั่นงัวเออเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งข้างล่างเนาะเอาค่อยๆเด้อ
เดี๋ยว ค่ะ ทุกคนค่อยๆเด้อเดี๋ยวมันจะตกเด้อ
ค่อยๆ เออ โอน
นี่เขาค่อยๆแล้วมันก็ไหลลงไปเลยทุกคน
ค่ะงัวลงน้ำมาซุ่มนะลูก
โอเคโอเคโอเค
กดกดกดเอากด
นี่ทุกคนนี่
นี่บรรยากาศ
งัวควาย
งัวควายลงเล่นน้ำเนาะ
ควาย
ภาพบรรยากาศนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเลย
มีปลาด้วยทุกคน
ฮะ
มีปลาด้วย
มีปลาด้วยอ่ะเดี๋ยวเขาค่อยๆ
ถ้ามันขาปลาลง
อ่ะเขาทายทางนี่ทายของทางนี่ค่อยๆลงนะคะ
ขึ้นมาทุกคนดีๆเลยเนาะทุกคน
โอ้โห มองขึ้นมาน่ากลัวแต่ว่าพอเวลาพวกเขาขึ้นเขา บ่น่ากลัวเนาะ มันเหมือนเป็นทาง
มันเป็นบ้านคนนะคะทุกคนนู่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 นอันนี้ก็เสาไฟ
เอาทางรถไฟเพิ่นเห็นเนี่ยลูกทางรถไฟเพิ่นเห็นเนี่ยเออนี่อันนี้ก็คือสะพานข้ามทางรถไฟอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเก
เด็กก็รถไฟเลยทุกคนเนี่ย ไฟ สเกต
ษ
นี
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งงัวเบิ่งควายเล่นน้ำ
่ จี งัวลงนา
ลง เนาะ
เฮ้ยแม่มันมีทางตันนะมึง
บ่ตันค่ะเพราะว่าเราจะออกบ้านเราเลย
นี่ทุกคนเธอ
ค่อยๆ เราไม่ต้อง
นี่นะ
เราปล่อยรถลงไปเลยค่อยๆเบาๆนะคะ จะขึ้นได้เฉพาะรถ มอเตอร์ไซค์แล้วก็รถจักรยานนะคะ
ใส่ หัวแป้งอันนั้นควายควายค่วายควายควายทุกคนควาย
นี เบิ่งควายเบิ่งควายบัดทีนี้
ควายนะคะทุกคนนะคะ
คอควาย
ว้าว
ว้าวว้าวมีหลายตัวมากเป็น
แต่หนูกลัวมันสนอยู่อะเนาะ
บ่ส้นค่ะเฮาบ่ได้เบิ่งอ่ะบรรยากาศเอาท้ายลูกท้าย มา
นี่ ควายนะทุกคน
เบิ่งค่ะทุกคนบรรยากาศนี้บ่ค่อยเห็นแล้วนะคะ
มาเล่นน้ำ
เบิ่งควายเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆนี่ นะคะ นี่เป็นฝูงฟางหุ่นเลยค่ะเพิ่นน่าจะทำแบบเป็นฟาร์มอะค่ะ
โอ้หัวเตียงกาเลย
นี่อ่ะนี่เบิ่งไว้ว่าเพิ่นเล่นน้ำสมัยก่อนเป็นเด็กหน่อยค่ะมาเจอบรรยากาศแบบนี้นะคะพี่น้องจะนึกถึงสมัยก่อนๆนะคะเป็น งัวควายลงเล่นบวกเล่นน้ำในหนองนะคะเพราะว่าดับความร้อนนะคะ หุ่นเจ้าของเพิ่น ถามตาเบิ่งฮ้อนบ่ตาหุ่นเจ้าของเพิ่น ฮ้อนบ่ตา ฮ้อนบ่ <laughs> เห็นงัวเห็นควายเล่นน้ำบรรยากาศบ่เคยเห็นมีจักโตตา โอ้ยเจ้าของเหมิดเลยบ่นี่ปาดโธ่เงินล้านเห็นพี่น้อง
17 ตัว
โอเคโอเค มาพักเมื่อยพอดีขึ้นสะพานมาเห็นสะพานงามก็เลยมาถ่ายเพิ่นเบิงนะคะ โอ้ยอยู่ในหนองนี่ก็1 2 3 4 5 11 12โตอยู่ข้างบนอีกพี่น้องงัวควายมีราคาค่ะนะคะ
17
แต่ก็ต้องขยันเนาะอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะคะ พี่น้องหากมาคลิปนี้ฝากยังลูก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ในช่อง
ทำขึ้นไหนกินเกิด
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายไปเดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะคะ
บ๊าย
บ๊ายบาย
ขึ้นแล้วเด้อในรถเข็นแล้วเดียว
ตอนนี้จะไปใส่คะ
จะกลับเมืองค่ะทุกคน
กลับอันนี้เป็นทางขึ้นแม่นบ่คะทางขึ้นไปข้ามรถไฟแม่นบ่คะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวนี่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 
เดี๋ยวหนูทายฟังนั้น เออ จับนิ่งๆนะคะ นี่ต้อง